อันนี้ก็ทำการเจาะ วางแท่นนะครับ นี่นะครับ ทีมงานดีนะครับ ใส่ใจรายละเอียดนะครับ นี่นะครับ ช่างทีมงานช่างนะครับ ก่อนก่อนจะฉีดสีต้องมีขัด ขัดคัสซีนะครับ เนี่ยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสนิมครับอันนี้เราเวลาเราขัดก็จะหายนะครับตรงนี้ อันนี้จะเป็น ซีรีส์นะครับ จาก เพลาถุงลมนะครับ แปลงเป็นเพลาแหนบเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ อันนี้นะครับจะเป็นเพลาถุงลม เพลาเดียวนะครับอันนี้จะเป็นเพลาถุงลมชุดถุงลม จะเป็นสิบน็อต เนี่ยนะครับจะเป็น นี่จะเป็นเพลาตาม เป็นถุงลมเหมือนกันครับ เนี่ยถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับอันนี้ เอาไปแปลงได้นะครับ ใส่เป็นสิบล้อทำเป็นสิบล้อได้นะครับ ข้างหลังจะเป็นเพลาถุงลมแต่แปลงเราจะมาแปลงข้างหน้าได้นะครับ อันนี้อันนี้เราก็แปลงได้นะครับใส่เป็นแหนบแหนบหน้าเอา แล้วชุดข้างหลังก็จะเป็นถุงลมอันนี้ทำได้ครับ ไอชุดช่วงหน้าก็จะเป็นแหนบข้างหลังก็จะเป็นถุงลมนะครับทำได้ แต่นี้ลูกค้าก็อยากได้เป็นเพโบกี้นะครับ เป็นแหนบ สองเพลาครับ จัดให้ครับเป็นช่วงล่างของซีรีส์เลยนะครับตรงรุ่น อันนี้ก็จะเป็นสิบน็อต ล็อกลม สองเพลา ก็จะเป็นคันนี้ก็จะทำเป็น สิบสองล้อครับเดี๋ยวเราจะเสริมคันหน้าอีกทีหนึ่งเดี๋ยว คลิปหน้าเดี๋ยวผมจะพามาชมนะครับ เนี่ยครับเสริมคันหน้า จะทำเป็นสิบสองล้อสิบน็อตนะครับอันนี้ลูกค้าสั่งครับ ลูกค้าจากชัยนาทนะครับ เดี๋ยวฝากติดตามผลงานด้วยนะครับ ใส่ใจทุกรายละเอียดครับ นี่นะ จะเป็น กระซีสวยครับ หรือเรียบร้อย เวลาเราเราเอามาเราถอดนะครับเช็คให้ สภาพก็โอเคครับ เป็นอันนี้ก็จะเป็นชุดเหน็บ ตัวไหนไม่ดีเราเปลี่ยนให้หมด ตัวนี้ครับ คัสซีไม่ผุนะครับ มองอย่างนี้ดูเหมือนคัสซีผุนะครับ แต่มันเป็นสนิมสนิมกินเล็กน้อยครับ อันนี้ก็ ขัดสนิมออกก็ขีดสีก็หาย เราไม่ต้องโป๊นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะพามาชม ตอนเสร็จแล้วก็ ยัดคานหน้านะครับ ว่ามันจะออกมาประมาณไหน ก็คลิปนี้ก็ฝากแค่นี้แล้วกันนะครับ